สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงจะพาขึ้นไปสกีนะคะ นี่จ้าตรงนี้ก็จะเป็นสกีลิฟต์นะคะ นี่จ้า รอสกีลิฟต์มานะคะทุกคน ก็คือวันนี้หนิงก็จะสกีลงไปหาน้องนะคะ น้องสาวแฟนแล้วก็หลานแล้วก็หลานเขยรออยู่ที่โน่นนะคะ เพราะว่าเขาอยู่กันคนละฝั่งคนละฟากฝั่งกับทางนี้นะคะ แต่ว่าพวกหนิงก็จะเล่นสกีนะคะ ก็คือจะขึ้นไปแล้วก็สกีลงไปแล้วก็จะได้ไปเจอกันนะคะ ไปดูกันจ้าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่หนิงจะไปสกีกับครอบครัวนะคะ นี่รอลิฟต์นะคะ นี่หนิงก็อันนี้นะลิฟต์ตัวแรกก็คือให้คนที่เขารอก่อนไปก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวพวกหนิงจะไปตัวนี้นะคะ ก็คือสกีลิฟต์นะคะ แล้วแต่เราจะอันนี้นะคะ ดูจะเกือบล้มนะคะ ก็คือใครมาเป็นครอบครัวก็ไปเป็นครอบครัว สวยปะเป็นน้ำแข็งนะคะ มองไม่เห็นเลยนี่นะคะทุกคนตอนนี้หนิงก็อยู่ข้างบนสกีลิฟต์นะคะ นี่จ้า <laughs> ตากล้องหนิงนะคะ ทุกคนก็จะไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่นะคะ สวยมากนะคะทุกคนแต่ว่าตรงนี้มันก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ สกีลิฟต์ตัวนี้นะคะ ทุกคนก็จะนั่งได้8คนนะคะ นี่จ้ะก็คือสกีลิฟต์ตัวนี้ก็ไม่เหมือนที่อือลัสนะคะ ทุกคนคืออือลัสเขาจะมีที่ให้ใส่สกีข้างนอกนะคะ คือตรงนี้ก็คือจะไม่มีนะคะ เราก็ต้องหอบสกีนะคะ หอบสกีเข้ามาด้วยนะคะ นี่จ้า
On, nyt on jo. จะไปเร็ว
อีลุงตุงนึง ไปเร็วๆ นี่จ้าพอขึ้นมาแล้วนะคะ ออกจากสกีก็ จะเจอบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็คือที่นี่ก็คืออากาศจะไม่ค่อยสว่างนะคะ ก็คือจะมืดนะคะ ยิ่งบางวันถ้ามีหมอกเยอะก็คือมืดครึ้มไปเลยนะคะ นี่จ้า ทุกอย่างก็จะแข็งไปหมดเลยนะคะ นี่เสาอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากชมวิวสวยๆนะคะ ย้อนเลื่อนไปดูชมวิว คลิปที่หนิงพาเดินชมวิวคลิปที่แล้วนะคะ เลื่อนชมเลยนะคะ ก็คือ บรรยากาศก็คือสวยมากเหมือนกับเมืองในสวรรค์เลยนะคะ นี่จ้าก็จะเป็นที่สกีตรงนี้แหละจ้ะที่หนิง พามาชมนะคะ แต่ว่าหนิงจะพาเดินเข้าไปในป่านะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเราจะไม่เข้าป่านะคะ เราจะไปตามเลน ของสกีนะคะ ที่นี่ก็คือ จะมีแต่เวลามืดนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาที่สว่างที่สุดแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่จ้ะมันก็จะอึมครึมแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือ เนาะ บรรยากาศขั้วโลกเหนือก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงหน้าหนาวก็จะมีแต่เวลามืดนะคะ ช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ ก็จะ ธรรมชาติที่นี่ก็จะมหัศจรรย์นะคะ ส่วนมากเวลามืดจะเยอะนะคะ นี่จ้าทุกคนก็คือหนิงก็มาเล่นสกีนะคะ เดี๋ยวพาลงไปหาน้องกับหลานกันนะคะ นี่จ้าหนิงมาแล้วจ้านี่ ไปกันจ้าทุกคน นี่จ้าดูชมบรรยากาศรอบๆลานสกีนะคะ ขอบอกว่าบรรยากาศฟินมากนะคะทุกคน นี่จ้าพวกหนิงก็ มาเล่นสกีกันนะคะ นี่นะคะก็คือ พวกหนิงจะลงไปที่นู่นนะคะ คือน้องรออยู่ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็จะมาด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ สามีก็ <laughs> ถ่ายวิดีโอให้นะคะ พวกหนิงก็สกีลงไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนี่จ้าหนิงก็ อาจจะไม่ได้เล่นเก่งมากนะคะ แต่ว่าก็ พอไปได้นะคะ นี่จ้า นี่นะคะก็คือสวยนะคะ บรรยากาศสวยมากสวยสุดๆไปเลยนะคะ คือหนิงหลงไหลมากเลยนะคะ ในธรรมชาติฟินแลนด์นะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวนะคะ ทุกคน อยากให้มาสัมผัสนะคะ นี่จ้าก็คือบรรยากาศฟินๆชิลๆมากเลยนะคะ กับการ สกีแล้วเราก็จะได้ชมบรรยากาศสวยๆนะคะ นี่จ้า ก็คือกล้องที่หนิงใช้นะคะ เวลาสกีเราใส่ถุงมือใส่อะไรต้องถือ ถืออันที่ค้ำสกีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมันถ่ายวิดีโอยากอยู่นะคะ ทุกคนกล้องอาจจะส่ายหน่อยนะคะ เพราะว่าหนิงใช้กล้องติดหัวนะคะ ก็คือ <laughs> กล้องก็คือติดหัวสามีนะคะ นี่จ้าทุกคนก็รอนะคะ นู่นสามีหนิงมาก่อนนะคะ ก็คือเขาก็มาเจอน้องก่อนนะคะ แล้วหนิงก็ตามมานะคะ นี่หนิงมาแล้วจ้ะนี่ ไปกันจ้าทุกคนเราก็จะ ไปด้วยกันนะคะ นี่จ้า นี่จ้าเราก็จะมานั่งสกีลิฟต์แบบนั่งนะคะ ทุกคนสกีลิฟต์แบบนั่งแบบนี้ มันก็แล้วแต่ไซส์นะคะ ทุกคนซึ่งสกีลิฟต์ก็จะมีหลายแบบนะคะ ก็คือเป็นแบบยืนก็มีแบบนั่งก็มีนะคะ ก่อนเข้ามานะคะที่ว่ามันจะเป็นด่านนะคะ คือเราต้องมีบัตรสกีนะคะ บัตรสกีนี่ก็คือหมายถึงว่าเราซื้อนะคะ เราซื้อชั่วโมงนะคะ หรือไม่ก็ซื้อเป็นวันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาจะมีบัตรให้เรา แต่ว่าของพวกหนิงใช้มานานแล้วนะคะ ก็คือเอาหมายเลขเราเข้าไปอะไรอย่างนี้นะคะ บัตรก็จะใช้ได้ปกตินะคะ บัตรก็เราก็เก็บไว้ในแขนเสื้อนะคะ ซึ่งแขนเสื้อสกีมันจะมีกระเป๋าเล็กๆอยู่นะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาแขนเสื้อเรายื่นเข้าไปตรงเครื่องนะคะ นี่จ้ะ นี่นะคะทุกคนสกีลิฟต์แบบนั่งนะคะ นี่ขอบอกว่าแบบนี้ก็พวกหนิงก็6คนพอดีนะคะ ก็คือ นั่งชิวๆนะคะ ขอบอกว่าบรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะคะ เพราะว่ากว่าจะลงมากว่าจะหากันเจอกว่าจะอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้า ไปกันจ้าหนิงพาชมวิว นั่งสกีลิฟต์กันจ้า นี่จ้าทุกคนคือที่นี่เขาก็จะเริ่มประดับไฟนะคะ นี่ คือสวยมากนะคะ คืออากาศที่นี่หนิงบอกเลยว่าไม่แน่นอนจริงๆนะคะ ก็คือ เดี๋ยวก็มีหิมะตก แล้วก็มีหมอกมีอะไรอย่างนี้นะคะ ยิ่งขึ้นไปที่สูงนะคะ ขึ้นไปสกีที่สูงนะคะ จะมีหมอกแล้วก็ลมแรงนะคะ ก็คือโหแบบทั้งวันนะคะ ก็จะมีหมอกจะมืดอึมครึมนะคะ ข้างบน ก็คือเวลาหนิงสังเกตเวลาหนิงมาสกีนะคะหนิงก็ตื่นมา แล้วทีนี้ก็ว่าตื่นเวลาสว่างแล้วนะคะ ผ่านไปแค่2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะคะ มันมืดอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือที่นี่ก็คือจะถ่ายบรรยากาศให้ดูแบบสว่างสว่างแสงแดดนี่ก็คือไม่มีนะคะ ช่วงนี้นะคะ อีกหน่อยก็จะเจอแสงแดดนะคะ นี่จ้าเราก็จะถึงเวลาลงแล้วนะคะ ทุกคนนี่จ้าลงพร้อมกันจ้านี่ นี่นะคะ ก็คือ เราก็ขึ้นมาถึงที่สูงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สูงเนินเขานะคะ แล้วเราก็จะสกีลงเขานะคะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าสกีลงเขานะคะ นี่จ้า มากันจ้า นี่ คือหนิงมาอยู่ฟินแลนด์นะคะ หลานสาวนะคะ 2 คน แล้วก็ผู้ชายก็เป็นแฟนของหลานนะคะ แล้วก็น้องสาวนะคะ ก็คือหนิงมาอยู่ตั้งแต่เขายังเล็กๆนะคะ ทุกคน นี่ หลานที่ใส่เสื้อลายๆนะคะ ก็คือตัวเล็กมากตอนหนิงมาอยู่นะคะ ตอนนี้เขาก็โตเป็นสาวกันแล้วนะคะ จนเขามีแฟนนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ นี่ตรงนี้ก็คือ เราก็คุยกันสัพเพเหระนะคะ ทุกคน เพราะว่าก็คุยกันว่าอยากไปลานไหนลานไหนลานไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าลานสกีเขาจะทำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นลาน เป็นลาน เป็นลานนะคะ ซึ่งมันจะติดติดกันนะคะ เราต้องดูแผนที่นะคะ มันจะมีแผนที่ เราต้องรู้ เราต้องดูนะคะ ว่าที่ไหนเราจะไปที่ไหนมันจะชัน ที่ไหนมันจะไม่ชัน ที่ไหนมันจะโอเคอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็คือเขาจะทำลานสกีตาม step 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 นะคะ นี่จ้าก็คือพวกหนิงก็จอดชมวิวไปด้วย จอดดูลานสกีไปด้วยนะคะ ว่าเราจะอยากไปลานไหนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้ะ คือลานนี้ ก็เป็นลานที่ไอ้นี่นะคะ ก็คือสองคนที่เขาอันนี้นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นลานที่เขากระโดดนะจ๊ะทุกคน คือเขาทำเป็นโนน แล้วก็คนที่เด็กผู้ชายเขาชอบเล่นนะจ๊ะ พวกนิ้งก็ถอยนะคะ นี่จ้าลานก็เขาก็เล่นไปตามต้นไม้นะคะ ทุกคน ก็คือสวยมากนะคะ บรรยากาศสวยมาก บอกเลยนะคะ พวกหนิงก็เล่นกันแบบว่าไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะคะ ก็คือมากันแบบครอบครัวนะคะ ก็คือคุยกันสัพเพเหระก็เล่นกันแล้วก็รอกันอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้ะ การมาสกีหลายคนมันก็จะได้รอกันนะคะ นี่ ถ้าหนิงมากับสามีสองคนหนิงก็ไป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 อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็มากันหลายคนมันก็สนุกไปอีกแบบนะคะ ทุกคนคือเราก็มาเล่นกับครอบครัวเนาะ ก็คือมันก็สนุกมีความสุขไปอีกแบบ มันมีความสุขตรงที่ว่าเราได้เล่นเราได้คุยกันแล้วก็ได้ชมธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้าก็คือ ธรรมชาติสวยมากบอกเลยว่าต้นไม้ก็คือเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะคะ นี่จ้า ก็ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้หนิงนะคะหนิงใส่ชุดสีชมพูนะคะทุกคน นี่จ้า ไปเรื่อยๆจ้านี่ ซึ่งสามีหนิงก็จะรู้ทุกที่เลยนะคะ นี่จ้าเราก็มาแล้วก็รอกันนะคะเพราะว่าเราจะไปอีกแยกหนึ่งนะคะทุกคนนี่จ้า นี่หลานสาวก็รอป้านะคะหลานสาวก็ มองหาป้านะคะหลานสาวคนเล็ก รอตลอดนะคะ นี่จ้ะอันนี้น้องสาวสามีหนิงนะคะนี่เขาก็ ไอ้นี่นะคะ คือคนบ้านนี้เขาก็เล่นสกีกันเป็นทุกคนนะคะนี่ พ่อกับแม่ก็เล่นเป็นนะคะแต่ว่าเขาแก่แล้วนะคะเขาก็เลยไม่มาเล่นแล้วนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่ก็อายุเยอะแล้วนะคะเขาก็ ไม่มาเล่นนะคะแต่ว่าเขาเล่นเป็นนะคะ นี่จ้ะ นี่แหละจ้ะหนิงก็เลยได้มาหัดเล่นสกีกับเขานะคะเพราะว่า ครอบครัวสามีหนิงเขาเล่นสกีเป็นกันหมดนะคะหนิงก็เลยต้องหัดเล่นนะคะแล้วหนิงก็อยากเล่นด้วยนะคะหนิงก็พยายามหัดเล่นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกวางเรนเดียร์นะคะคือ จะเป็นคอกกวางเรนเดียร์นะคะเขาก็จะมีไว้ให้นักท่องเที่ยว ได้มาชมได้มาดูนะคะนู่นกวางเรนเดียร์ก็แอบอยู่ตรงโน้นนะคะ แอบอยู่กับต้นไม้นะคะ นี่จ้าสามีหนิงก็รอนะคะรอทุกคนหนิงยังไม่มานะคะ นี่หนิงกำลังมาจ้า นี่นะคะบรรยากาศสวยมากบอกเลย นี่จ้า นู่นก็คือ หลานเขยกำลังมานะคะแล้วก็หลานสาวนะคะ หลานสาวก็เข้าซุ้มประตูนะคะ หลานสาวคนโตหลานสาวคนสวยนะคะ นี่จ้าเราก็เล่นกันแล้วก็คุยกันสัพเพเหระนะคะทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันมีความสุขนะคะมันมีความสุขแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะเพราะว่า เราได้มากันแล้วก็ เราก็คุยกันสัพเพเหระนะคะเราก็คุยกันนะคะ เรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะนี่ ตากล้องหนิงก็ เข้ามาในตรงนี้นะคะเขาก็จะแต่งเป็นคริสต์มาสเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้า หลานก็จะเล่นเขาเล่นแบบว่า เขาไม่ไปตามลานสกีนะคะทุกคนเขาก็จะไปตามต้นไม้ตามซอกตามซอยอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน สามีหนิงก็ตามนะคะตามทุกคนอะไรอย่างนี้นะคะนี่จ้าเขาจะไปตามซอกตามซอยซึ่งขึ้นไปข้างบนจะสวยมากนะคะนี่ นี่จ้าทุกคนเราก็มา เล่นสกีกันกับครอบครัวนะคะก็มีความสุขดีนะคะ ก็สนุกนะคะ เราก็ส่วนมากก็จะเล่นไปด้วยแล้วก็ชมธรรมชาติไปด้วยนะคะเพราะว่ามันสวยนะคะก็คือเราก็ชมธรรมชาติไปด้วย ก็จะบอกกันนะคะนี่จ้าเราก็จะมารอ ลิฟต์ตัวนี้นะคะ สกีลิฟต์ตัวนี้นะคะ เราก็เล่นกัน แบบว่า น่าจะทั้งวันนะคะวันนี้ก็คือเราซื้อสกีลิฟต์นะคะหนิง สามีหนิงน่าจะซื้อเป็นอาทิตย์นะคะนี่จ้ะ นี่ เราก็เข้ามาได้หมดทุกคนนะคะนี่ ก็คุยกันนะคะนี่มีอีกคนนึงนะคะที่ไม่ใช่คนในครอบครัวก็คือคนที่นั่งติดหนิงนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะถามสารทุกข์สุขดิบกันนะคะเราก็จะคุยกันนะคะก็สนุกสนานนะคะ ซึ่งเราก็จะอยู่กันคนละบ้านนะคะ สามีหนิงก็มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะน้องสาวก็มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะพ่อกับแม่ก็อยู่สองคนนะคะก็คือ ต่างคนต่างก็ มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะก็คือ เราก็จะได้มาเจอกันเป็นบางเวลานะคะบางช่วงบางเวลานะคะแต่ก็เจอกันบ่อยนะคะไม่ใช่ว่าไม่เจอกันเลยนะคะก็คือเจอกันบ่อยนะคะแต่ก็ มาเล่นสกีด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ ถึงแล้วเราก็ลงนะคะ นี่นะคะ ไปจ้า บรรยากาศมีแต่เวลามืดจริงๆนะคะ แต่สวยนะคะยิ่งขึ้นมาข้างบนยิ่งสวยนะคะต้นไม้ก็คือเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะคะ บรรยากาศสวยมากนะคะ ซึ่งเล่นสกีนะคะทุกคนก็จะมีอุปกรณ์เป็นของตัวเองนะคะก็คือ ต้องแบบว่าถือเอาของใครของมันนะคะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่อีลุงตุงนังนะคะก็คือ จะช่วยเหลือกันไม่ได้อะไรเลยนะคะเพราะว่า ต้องถืออุปกรณ์สกีของใครของมันแล้วก็จะมีไม้นะคะ นี่จ้ะแล้วก็ต้องใส่รองเท้านะคะการใส่รองเท้าก็ ถ้ามีหิมะเราก็ปัดปัดหิมะออกนะคะ นี่จ้ะการใส่รองเท้านะคะ ก็รอนะคะรอทุกคนนะคะ ก็คุยกันนะคะว่าเรา จะไปร้านไหนต่อเราจะไปไหนไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก่อนนะคะตอนหนิงมาอยู่ใหม่ๆหลานสาวก็ยังเป็นเด็กนะคะ คือบ้านสามีหนิงทั้งบ้านเลยนะคะคือเขาแบบว่า ไม่ค่อยถ่ายรูปนะคะเขาไม่ค่อยออกกล้องไม่ค่อยชอบถ่ายรูปไม่ค่อยอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้ะพอโตมาแล้วเขาก็เล่นของเขาเองตอนเขาเป็นเด็กที่หนิงเคยบอกนะคะว่าเขา บ้านสามีหนิงก็คือเขาไม่เลี้ยงลูกกับโทรศัพท์นะคะก็คือตอนเขาเป็นเด็กเด็กๆไม่ค่อยได้เล่นไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะคะก็คือจะมาเล่นสกีอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ จะใช้เวลาว่างในการทำกิจกรรมร่วมกันมากกว่านะคะ นี่นะคะเราก็ จะไปกัน ก็คุยกันนะคะจะไปไหนไปไหนนะคะ นี่เขาบอกธรรมชาติสวยงามมากนี่จ้าไปกันจ้าหนิงชอบตอนนี้มากเลยนะคะคือเป็นภาพที่สวยงามนะคะ <laughs> ไปพร้อมๆกันนะคะ นี่นะคะสามีหนิงก็จะไปก่อนนะคะเพราะว่าทางมันแคบนะคะสามีหนิงก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปรอตรงโน้นอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ไปเลนโน้นอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายเลนนะคะทุกคน นี่จ้า ให้สามีมาก่อนนะคะเพราะว่าทางมันแคบนะคะก็ ค่อยๆมากันนะคะ นี่ ชมธรรมชาติกันจ้ะทุกคนชมต้นไม้นะคะหนิงเสียดายนะคะมันมีแต่เวลามืด คือเราอยากถ่ายวิดีโอแบบสว่างๆนี่ก็คือ บรรยากาศแถวนี้มันก็จะมีแต่เวลามืดนะคะนี่จ้ะ เราก็จะมาเป็นแก๊งของเรานะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าอันนี้นะคะทุกคนก็คือมาเล่นเล่นกัน สนุกสนุกนะคะ นี่จ้ะถ้าตรงไหนไฟมันสว่างกล้องมันก็สว่างเนาะ ไปกันจ้ะเราจะ ตกลงแล้วเราก็จะลงลานนี้นะคะ ลานนี้ก็ไม่เหมือนลานที่แล้วนะคะก็ ลานนี้ก็ค่อนข้างจะชันหน่อยนะคะ คนเล่นสโนว์บอร์ดเขาก็สนุกนะคะ คนเล่นสโนว์บอร์ดนี่เวลาหยุดก็คือต้องนั่งนะคะ นู่นจ้ะ ต้นไม้ขาวไปหมด ดูเขาลูกข้างล่างนะคะ ทุกคนสวยมาก นี่จ้ะ พวกนี้ก็มาเรื่อยๆนะคะ ก็คือเล่นกัน ลานนี้ค่อนข้างจะชันนะคะ มองในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยชันมากนะคะ แต่ว่าเวลาเราไปเล่นจริงๆ มันชันจริงๆนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าชันไม่ชันให้สังเกตคนที่สกีลงไปนะคะ นี่จ้ะ แต่ว่าคนเขาเล่นเก่งเขาก็ไปปึ๊บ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 นะคะ ทุกคนก็คือพวกหนิงน่ะเขาก็เล่นเป็กเก่งกันทุกคนนะคะ แต่ว่าต้องคุยกันนะคะ <laughs> ก็เลยแบบว่าหยุดมั่งเล่นมั่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือต้องคุยกันต้องอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้า สามีหนิงก็ซิ่งลงมาแล้วนะคะ สวยบรรยากาศสวยบอกเลยต้นไม้เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้ะ นี่ สามีหนิงนี่เล่นเก่ง เก่งมาก นี่นะคะ ก็ค่อยๆลงมากันนะคะ ลงมากันแล้วนะคะ คือสนุกมากนะคะ ทุกคนเราก็จะเล่นกันทั้งวันนะคะ เพราะว่าอะไรที่เล่นกันนะคะ เพราะว่าเราซื้อสกีลิฟต์แล้วนะคะ คือเราต้องใช้ให้คุ้มประมาณนี้นะคะ เพราะว่าสกีลิฟต์เขาก็เราซื้อนะคะ เราซื้อสกีลิฟต์แล้วเราก็ถึงเวลาเล่นเราก็เล่นให้คุ้มนะคะ หนิงก็ได้ถ่ายวิดีโอมั่งไม่ถ่ายวิดีโอมั่งนะคะ เพราะว่าเราก็ให้เวลากับครอบครัวด้วยนะคะ นี่จ้าหนิงก็ถ่ายเก็บภาพมาฝากนะคะ ภาพอาจจะหมุนหน่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราติดหัวเนาะ เพราะว่าเล่นสกีนี้มันถ่ายวิดีโอยากจริงๆจ้ะ เพราะว่ามันต้องมีถุงมือมีอะไรหลายอย่างนะคะ เพราะว่ามันหนาวนะคะ เราก็ต้องใส่ถุงมือใส่อะไรอย่างนี้นะคะ นี่สนุกนะคะ ก็คือคนที่นี่เขาก็จะหัดให้ลูกเล่นสกีตั้งแต่เด็กนะคะ ซึ่งเด็กเขาหัดง่ายนะคะ เขาเป็นเร็วมากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆมาหัดเล่นนะคะ คือเขาเล่นเป็นเร็วมากนะคะ นี่นะคะ หลานสาวคนเล็กก็มาไวนะคะ เพราะว่าเขาชอบนะคะ เขาก็จะถามสามีหนิงว่าไปไหนไปไหนไปไหน เขาจะได้ไปรอนะคะ <laughs> เพราะว่าเธอก็จะไปก่อนทุกคนตลอดนะคะ ถ้าเธอมาคนเดียวป่านนี้เธอลงข้างล่างแล้วนะคะ ก็คือเธอชอบไปก่อนนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องบอกกันให้มันถูกจุดนะคะ เพราะว่า ลานสกีถ้าเราไปผิดจุดมันก็จะไปผิดตำแหน่งของที่เรานัดกันไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ รอทุกคนมานะคะ ถามว่าเล่นสกี ชอบไหมหนิงชอบมากเลยนะคะมันสนุกนะคะ แต่ว่ากว่าจะเป็นก็ล้มจนชินนะคะ ก็คือ ก็ไม่เป็นไรนะคะล้มเราก็แค่ลุกนะคะทุกคนนี่ คือการเล่นสกีเนี่ยมันจะล้มอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันลื่น ล้มเราก็ลุกก็แค่นั้นนะคะก็แค่ฝึกไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมันก็เล่นได้เองนะคะ เพราะว่าหนิงก็มาหัดตอนโตแล้วนะคะมันก็ไม่เหมือนเด็กๆเขาหัดกันตั้งแต่เด็กนะคะ เหมือนพวกสามีหนิงเขาก็เล่นกันมาตั้งแต่เด็กนะคะเขาก็ เก่งนะคะ นี่จ้าหนิงมาแล้วจ้าพอหนิงมาทุกคนก็ไปนะคะ เขารอหนิงนะคะ นี่เขาบอกว่าหนิงชอบธรรมชาติมากเลยนะคะ คือวิวสวยนะคะ นี่จ้า ไปกันจ้าไปกันเราก็จะ ไปสกีนะคะก็คือลงไปแต่ละลานแต่ละลานนะคะก็จะ ไม่เหมือนกันนะคะนี่ ซึ่งมันก็ดีนะคะมันก็จะได้วิวที่แตกต่างนะคะ นี่จ้าเราก็ลงมา นี่นะคะพวกหนิงก็ลงมาแล้วนะคะทุกคนซึ่งพวกหนิงเล่นสกีพวกหนิงเล่นกันทั้งวันเลยนะคะแต่ว่าหนิงก็ ถ่ายวิดีโอมั่งไม่ถ่ายวิดีโอมั่งนะคะแล้วก็ตัดต่อวิดีโอก็ยาวแล้วนะคะก็คือพวกหนิงก็เล่นกันทั้งวันจริงๆนะคะนี่จ้าก็จะกลับบ้านแล้วนะคะนี่หลานสาวคนเล็กมารอแล้วนะคะ เขาพักอยู่โรงแรมนี้นะคะที่เห็นอยู่นี่นะคะสามีนะหนิงก็ถามเขาว่าอยู่ห้องไหนอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ชี้บอกนะคะ นี่จ้าก็คือ ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวหนิงจะมาสกีหลายวันอยู่นะคะเดี๋ยวหนิงลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ นี่จ้าสามีหนิงก็เก็บสกีรอแล้วนะคะ นี่จ้าแล้วก็รอทุกคนมานะคะ นี่หนิงก็จะมาช้ากว่าใครเขานะคะ เพราะว่า อันนี้นะคะเพราะว่าทุกคนเขาเล่นเก่งเขาเล่นเขาลงมาแบบไหลลื่นลงมาเลยนะคะหนิงก็ ไอ้นี่นะคะ นี่ Ning มาแล้วนะคะทุกคนนี่จ้า นี่เก็บสกีแล้วนะคะทุกคนนี่ Ning ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมมาติดตามกัน นี่นะคะทุกคน Ning ก็ได้กลับมารถแล้วนะคะทุกคน Ning ก็จะกลับไปที่พักนะคะ บ้านพักตากอากาศนะคะ เดี๋ยว Ning จะพาชมวิวข้างทางนะคะ นี่จ้าเดี๋ยวจะพาขับรถชมวิวก่อนนะคะ ไปจ้า